ทุกคนที่นี่สวนน้ำ <laughs>
มาสวนน้ำแล้ว
อ๋อจริงๆใหญ่มาก
เราจะต้องไปเปลี่ยนชุด
จริง
แล้วก็ไปสวนน้ำ
ๆโอ้ใหญ่มาก
เราจะต้องมาเช่าล็อกเกอร์ อันนี้ not include the ticket ใช่ไหม I should pay more.
อ๋อ only towel and locker fee include water park fee ด้วย
จริงๆ คนเวียดนามไม่ชอบต่อแถวนะ มันชอบแซงคิว โดยเฉพาะคนแบบอายุเยอะๆ คนแก่อย่างเงี้ยทำไม เฮ้ย มาครั้งนี้คือแบบห้าแสนสามค่าเช่าล็อกเกอร์หนึ่งแสนสาม
อันนี้ deposit
Key and ticket.
โอเค
Tower this one.
โอเค Cảm ơn
กามา
โอเค Cảm ơn
เอาเอา get out
<laughs>
A few moments later.
โอ้ตรงนี้โอเค
Really ไม่เข้าใจอ่ะ
ที่รัก อันนี้คนไทย practice เยอะๆ เพราะว่า when go to temple go to temple like ร้อนมาก and then shoot like a this three สามรอบ like a this ร้อนมาก
ไป
so shoot like a this เร็วๆ
ไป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 ทุกคนอันนี้อันนี้จริงๆที่สุดสนุกมาก
เราเล่นสองรอบ
อ่าสนุกมาก
โอป้าจับจับจับ โอเคลูกจับจับอันนี้จับอันนี้ อ้าว สนุกไหม
สนุกแต่ว่าเจ็บ like this.
ทุกค
ทุกคนเหนื่อยมาก
น
อ่า
อาบน้ำเสร็จแล้ว
จริงๆ จริงๆสนุกมากๆอืม
อันนี้โอป้า first time เหรอ
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่โอป้าเล่นแล้วเหรอ
โอ้มีที่ เกาหลี
เหรอ
อ๋อเกาหลีมี
ตอนนี้กำลังจะไปอควาเรียมนะคะ
อันนี้จริงเหรออควาเรียมเหรอโอป้า
อควาเรียม mermaid mermaid show ไม่มีแล้ว เดี๋ยวบิมเป็น mermaid ได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
อ๋อได้โลโก้ inside ได้
ได้
อ๋อ อะไรโอ้ อันนี้จริงเหรอ
จริง
อันนี้จริง
จริง
โอ้ my god โอปากุรัวอันนี้
อยู่ไหน ก็กลัวงูเหรอ
อ๋อ
Say hi.
Hi Hi
โอปา sitting ใกล้ๆ
Hi
ไปใกล้ๆ
Hi
sitting sitting
Hi
<laughs> ทำไม don't look at that?
Hi
<laughs> โอป้าต้องไป เดี๋ยวถ้ากลับเชียงใหม่ ถ้า go back to เชียงใหม่ไปในซาฟารี can อันนี้ที่นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไม บิม try แล้ว รัก
<laughs> ทำไมกลัว And then do you know look at look at you อันนี้
จริงเหรอ
อืมอันนี้ you like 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 logo like this.
มาหาบิม มาหาบิม
ทำอะไร สวยมาก
ที่รักช้างที่รัก
อะ
ช้าง
อะ
ช้าง
โอ้
ช้าง
ทุกคนที่นี่สวยมากโลโก้จริงๆโอปาคิดว่าเออมา ท่าสามดาทุกคนมา nha trang อ๋อเป็น wonders จริงๆ recommend บีมถ่ายรูปคนเดียว
ที่รักอันนี้ smile
Shark ไม่กิน
ไม่หิวมั้ง
หิวโลโก้กิน
กินไม่ได้
แต่ว่าที่นี่มีเล็ก fish เยอะๆเล็กปลา
บีมคิดว่าเป็นเพื่อนกันแล้ว เฮ้ย
ที่รัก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 
โอ้ โอ้ โอ้
Shark เยอะมาก
โอ้ยทำไม shark เยอะจังเลยฉลามฉลาม
ฉลาม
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 ฉลามบุก เฮ้ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อ๋อใหญ่มากโอปาคิกาไป
มี something show เหรอ
over there and then come maybe waterfall show
สตาร์ทกี่โมงนะ
หนึ่งทุ่ม
สตาร์ทหนึ่งทุ่ม ไป over there not คนเยอะๆเหรอ
Actually this very best.
ไป
ที่นี่
ฮะ
ต้องไป over there.
<gasps> ปราสาทสวยมาก โอ้โห สวยมากทุกคน เราจะมาดู เราจะมาดูน้ำพุโชว์
น้ำพุโช
โชว์น้ำพุ
โชน้ำพุ โชโชน้ำพุ
น้ำพุ
น้ำพุโช
น้ำพุ
น้ำพุ น้ำพุโชใช่ไหม ที่นี่โอเคใช่ไหม ที่นี่โอเคใช่ไหม ทุกคนสนุกไหมอ๋อ how อ๋อ how to say น้ำ
น้ำพุ
น้ำโผ
น้ำพุ
น้ำพุ น้ำโผสนุกไหมน้ำโผ
พุ พุ
น้ำโผ
พุ
โผ
พุ
โผ
พุ
โผ
ไม่ใช่ผู้พุ
โผ โผ
น้ำพุ
น้ำโผ น้ำโผ สนุกไหมน้ำโผ น้ำโผ
วันนี้สนุกไหม
อืมมันนี่สนุกแล้ว
ไม่ถามคนดู
อะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้ดูทำไมไม่ดู
ไม่ใช่เราต้องไปที่ไหน
ตอนตอนนี้มีไป city อ๋อโอปาคิกาทุกคนอยากดูโชว์อ๋อแต่ว่าโอปาโลโกปีม
จะกลับบ้านก่อน
จากปัง
ถ้าเกิดว่ารอโชว์เสร็จแล้ว แล้วก็กลับบ้านพร้อมกับทุกคนน่าจะไม่ได้กลับแล้ว
อืม
รอนานมากบีมคิดว่าต้องถึงบ้านสี่ทุ่มแน่ๆเลย
อืม
แล้วเราก็จะหิวข้าวใส่
ใช่ทุกคนบีมโอปาไปนะพรุ่งนี้จะไปดาลานาบ๊ายบาย
โอ้ยจบแล้วทริป nha trang เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปดาลัดกันนะคะ โอเค เรามาดูกันว่า เรามีอะไรบ้าง
Be careful.
อันนี้เป็นเมนูกุ้ง กุ้งผัดหรือว่ากุ้งทอด กุ้งอะไร อันนี้เร็วๆ กุ้งผัดหรือว่ากุ้งทอด
ก็เอาไม่ใช่อันนี้กุ้งกะหรี่
กุ้งทอด กุ้งทอดกระเทียม แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัด ข้าวผัด special seafood ขอชิมข้าวผัดก่อนเลย ขอชิมแบบไม่จิ้มอะไร หอมกลิ่นเปลือกกุ้งลนไฟอ่ะ เขามีซอสด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นซอส มันไม่ได้แซ่บเท่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่า แต่ว่าพอทดแทนกันได้ โอ้ทุกคน อันนี้เป็นหอยนางรมอบชีส ใหญ่มาก ใหญ่มากนะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกว่า หอยหวาน เรากำลังจะไปกินน้ำผลไม้ปั่นเจ้าเก่าเจ้าเดิม อุ๊ย วันนี้นั่งได้แฮะ
อ๋อ
นั่งได้ มีใครรู้บ้างว่านี้คืออะไรอ่ะ ตอนแรกบีมคิดว่ามันคือน้อยหน่าแต่น่าจะไม่ใช่
Soursop soursop smoothie.
รู้แล้วว่า sour sop sour sop คืออะไรอ่ะ มันจะรสชาติมันจะเปรี้ยวๆ นุ่มๆ ผลไม้ของเวียดนามเหรอ